มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จัดงานสัมมนาวิชาการเรื่อง การจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมขององค์กรในชุมชน เพื่อสุขภาวะคนไทย ซึ่งโครงการนี้ได้ทำมาแล้วหลายจังหวัด และในวันนี้เป็นการฉายวิดีทัศน์ถึงภาพรวมของผลงาน ว่าที่ไหนทำอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูภาพรวมของโครงการนี้กัน ไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของโครงการดีๆ แบบนี้กันค่ะ
คือมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับได้ทำวิจัย นะครับโดยได้รับทุนสนับสนุนจากสสส.ในเรื่องของโครงการนำร่อง ทดลองว่าโรงเรียนเนี่ยชนิดที่ ชุมชนมีส่วนร่วมเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็พบว่าการเรียนรู้เนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นอยู่ทุกหนแห่งแล้วเนี่ย ก็จะทำให้วิธีการทำให้ผู้เรียนได้มีทักษะมีความรู้มีทัศนคติถูกต้องในกว้างขวางมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่มองว่าการเรียนรู้เนี่ยหรือการศึกษาเนี่ยคือการเรียนในตำราแล้วเนี่ย ก็จะทำให้มันกว้างขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเรียนรู้จากคนที่อยู่ในชุมชนเองปฏิบัติได้จริงนะครับผมเชื่อว่านี่เป็นทางออกอันหนึ่งที่ทำให้การศึกษาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ในท้องถิ่นนะครับมีคุณภาพมากขึ้น และดูเด็กจะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นของจริงนะครับเรียนรู้จากคนจริงๆที่อยู่ในท้องถิ่นมากกว่าเรียนเพียงแต่ในตำราครับ
ที่ภาคกลาง ชุมชนลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เรียนรู้วิธีการบริหารจัดการตลาดน้ำ ทางด้านสุขภาวะ การตลาด การจัดการชุมชน ร่วมมือกันระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียนและชุมชน จนกลายเป็นชุมชนสุขภาวะแบบพอเพียง และเป็นแหล่งเรียนรู้ขนาดใหญ่ของโรงเรียนและชุมชนอื่น
สำหรับโครงการดีๆ แบบนี้ทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ได้สปอนเซอร์หลักจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ซึ่งให้ทุนสนับสนุนเพื่อเป็นการจัดโครงการดีๆ แบบนี้ค่ะ เราไปถามที่มาของการให้ทุนนี้กันค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะทำให้ เยาวชนรุ่นใหม่หรือชุมชนเนี่ยเขาเรียกว่ามีพฤติกรรมทางสุขภาพที่เหมาะสมเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะไปลักษณะของการไปรณรงค์อย่างเดียวได้ แต่เราต้องทำให้เกิดการเรียนรู้ในชุมชน ซึ่งต้องเรียกว่าเขาจะนำจุดแข็งเอาวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องของ การงานอาชีพต่างๆ เข้ามาผสมผสานเป็นเรื่องเดียวกันได้ ทางสสเราเห็นว่าวิธีการแบบนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชน แล้วก็นำไปสู่การมีสุขภาวะที่ดีนะครับ สสก็เลยสนับสนุนผ่านทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในการทำโครงการนำร่องนะครับ ลงไปในทั้งหมด 11 จังหวัด ผ่านทั้ง 38 หน่วยงานลงไปครับ
นอกจากการสัมมนาครั้งนี้จะเป็นการบรรยายถึงภาพรวมในการทำงานของแต่ละจังหวัดว่าไปทำอะไรกันมาแล้วบ้าง และได้ผลยังไงบ้าง งานนี้มีการเล่านิทานการเรียนรู้ ผ่านหัวใจหนูน้อยของชุมชน จากเด็กหญิงเบญจพรจันอยู่ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเบญจพร ชื่อเล่นนานา น้องพิมพ์คนดี อนุบาล1ห้องมอนเทสซอรี่ ที่มาวันนี้หนูจะมาเล่านิทาน เรื่องชายตัดฟืนกับขวานทองคำ ขอให้จดจำ ฟังหนูขับถามยังร้อยค่อยคำคุณธรรมเบิกบาน รวมกันสืบสาน นิทานของไทย ชายคนนี้เขามีอาชีพตัดฟืน หาเลี้ยงตนเองและครอบครัว ทุกๆวันเขาจะเข้าไปในป่าเพื่อหาตัดฟืนที่ต้นไม้ที่ตายแล้ว วันนี้กับเขากับสุนัขคู่ใจ เอ้า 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 ในป่ามีฝูงสัตว์มากมายหลายชนิด กรุกกรู กรุกกรูกรุกกรูกรุกกรูกรุกกาว่าวกาว่าวกาว่าวจิ๊บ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 อีเก๊เก๊ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
หลังจากที่เราไปฟังนิทานดีๆของหนูน้อยของชุมชนกันไปแล้ว ได้เวลาของการมอบโล่และรางวัลองค์กรที่ร่วมจัดการศึกษาดีเด่นอีกด้วยค่ะ เราไปถามที่มาและโครงการดีๆของชุมชนที่ได้รับรางวัลกันค่ะ
จุดสำคัญอย่างยิ่งที่เขาเน้นก็คือว่าเมื่อชุมชนไม่มีรายได้เขาก็เลยทำโครงการที่ว่าปลูกเองกินเองขายเองขึ้นมาคือ รับซื้อผลผลิต จากชาวบ้านจากผู้ปกครองนักเรียนด้วยเพื่อที่จะมาทำอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนนะคะในขณะเดียวกันก็ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมการปลูกต้นไม้การรณรงค์ รักษาความสะอาดแล้วก็การช่วย สอนหนังสือกับโรงเรียนกับเด็กนักเรียนที่อยู่ข้างเคียงที่มีปัญหาเรื่องของการอ่านการเขียนนะคะ
หลังจากที่เราได้ฟังแนวคิดดีๆของชุมชนกันไปแล้ว ภายในงานมีปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเรื่อง ระบบการศึกษาที่พาชาติออกจากวิกฤต โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วะสีค่ะ
นักปราชญ์ฝรั่ง3คนชื่อลาสโล โกรฟรัสเซล คุยกันที่ชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย2 วัน 2 คืน แล้วเขาก็ถอดเทปมา พิมพ์เป็นหนังสือ ใจความตอนหนึ่งในหนังสือนั้นบอกว่าอารยธรรมตะวันตก กำลังพาโลกทั้งโลกไปสู่วิกฤตการณ์อย่างรุนแรง เพราะเป็นอารยธรรมบริโภคนิยม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่วิกฤตนะฮะ เพราะทรัพยากรมันมีจำกัด แต่ว่าบริโภคนิยมนี่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เขาบอกมีทางเดียวเท่านั้น ที่มนุษยชาติจะอยู่รอดได้ นั่นคือการปฏิวัติจิตสำนึก consciousness revolution นะครับ ก็เหมือนที่เกิดขึ้นกับเอ็ดการ์มิทเชลที่ว่าเป็นจิตสำนึกใหญ่ อันนี้เป็นบูรณาการระดับจิตสำนึก เป็นจิตสำนึกที่ใหญ่ แล้วก็เรื่อยมาถึงเรื่องการพัฒนาเรื่อยลงมาถึงเรื่องชุมชน ชุมชนเนี่ยเป็นตัวที่บูรณาการนะครับตามที่ท่านทั้งหลายกำลัง ทำงานกันอยู่นะครับ
เมื่อเราไปฟังปาฐกถาดีๆกันไปแล้ว ด้านล่างของงานก็มีการจัดแสดงบูธจากจังหวัดต่างๆ ที่มาแสดงถึงภูมิปัญญาชาวบ้าน และศิลปวัฒนธรรมของภาคตัวเอง ไปดูแต่ละบูธกันค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เราโรงเรียนพุทธแดงวิทยานะครับ ได้ระดมความคิดความรู้และเทคนิคในการประยุกต์สิ่งของนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำสมุนไพรเอยปลาร้าบอง หรือปลาร้าสับนะครับ แล้วก็ลูกประคบนะครับ แล้วก็ ต้นไม้มงคลนะครับ แล้วก็ ผ้าขาวม้าที่เรามาแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งกระเป๋ารองเท้าถุงมือนะครับ
อันดับแรกเราก็จะได้นำปราชญ์ชาวบ้านค่ะ ซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่พวกเรานะคะ โดยการบอกวิธีและก็ขั้นตอนการทอผ้าขาวม้านะคะ ว่าทอยังไงทำยังไงถึงจะเป็นผ้าขาวม้า และพวกเราก็ได้ทอเองค่ะ แล้วต่อมาเมื่อทอเสร็จพวกเราก็จะได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับโครงการดีๆที่ทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตร่วมกับสสส.ได้จัดขึ้น นับว่าเป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งที่ส่งเสริมให้น้องๆและชาวบ้านในจังหวัดต่างๆได้นำภูมิปัญญาของตนเองมาประกอบเป็นอาชีพรวมไปถึงการยกระดับทางการศึกษาของน้องๆและชาวบ้านในชุมชนให้สูง ขึ้นอีกด้วยค่ะ